ชมครับข้อเสียของการปลูกต้นพยุงนะครับ คือจะล้มง่ายอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยมีหลายต้นเลยครับที่ล้มนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เจอลมมาก็ล้มง่ายนะครับ เขาไม่มีอ่า รากแก้วที่มันลึก นะครับ ฉะนั้นอย่างที่เห็นนะครับ ต้นนี้ก็ประมาณสองปีกว่า ต้นใหญ่เท่าเท่าขานะครับ เจอลมมาก็ไม่อยู่ครับไปเลยครับ อย่างแถวนี้นะครับจะเป็นต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่รากแก้วเขาจะลึกนะครับ เขาจะไม่ล้ม เขาจะแข็งแรงมากนะครับ เนี่ย มาดูครับ ฉะนั้นการปลูกนะครับ เราต้องมีเทคนิคนะครับ ปลูกเป็นหลุมพอเพียงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆกับปลูกคู่กันกับต้น ยางนาก็ได้ หรือต้นอ่าประดู่ นะครับ เขาจะได้พยุงนะครับ ถ้าเดียวๆนี้นะครับ มันเสี่ยงล้มนะครับ ดูต้นนี้นะครับ อันนี้ก็เอ็นไปแล้วครับนี่ฮะ อันนี้กล้องตรงนะครับ แต่มันเอ็นไปนู่นแล้ว ต้นนี้ก็เอ็นไปแล้ว อันนี้คือต้นใหญ่นะครับ ส่วนต้นนี้ยังรอดนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ไปแล้วนะครับ ล้มมาแล้วต้นสูงประมาณ ห้าเมตรถึงหกเมตรนะครับ เนี่ยต้นนู้นก็ไปนะครับ เนี่ยต้นใหญ่เราปลูกได้หลายปีนะมันก็เสียดายนะครับ ล้มหลายต้นเลยนะครับ เนี่ยต้นนี้นะครับ ดูครับล้ม นะครับ เนี่ยต้นนี้ก็ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เอียงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเอียงนะครับ ต้นนี้ขนาดต้นเล็กนะครับ เนี่ยต้นนี้ต้นเล็กนะครับ ไปแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้เอียงหมดเลยครับ ไม่เหลือยาวถึงนู่นเลยครับ ฉะนั้นต้นพยุงนะครับ ล้มง่ายนะครับ ล้มง่ายมากนะครับ ไม่เหมาะกับปลูกที่เป็นพืช เป็นแนวกันลมนะครับ อันนี้เราก็ปลูกในทั่วไปนะครับ แต่มัน นะครับ เจอลมมาก็ไปนะครับ ไม่เหมาะนะครับ เราต้องปลูกเป็นหลุมพอเพียงนะครับ ให้มัน อยู่หลายๆต้นนะครับ คู่กัน หรือว่าจะปลูกเป็นดงของมันเลยนะครับ ปลูกเป็นกลุ่มของมันโดยเฉพาะเลยนะครับ มันจะช่วยได้ นะครับ เนี่ยก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะเผื่อใครที่ปลูกต้นไม้จะได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ประยุกต์ในของส่วนของตนเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นประดู่นะครับ จะเห็นต้นประดู่ไม่มีล้มเลยท่านผู้ชมครับ เนี่ยอยู่ยังไงก็อย่างนั้นไม่ล้มนะครับ แต่ต้นพยุงนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับล้มง่ายนะครับ ของผมก็ ต้องผูกเชือกดึงมาคืนครับ แต่ต้นที่ล้มนี่เขาไม่ตายนะครับ แต่เราต้องสามารถที่จะดึงเอาเชือกดึงกลับไปคืนนะครับ แล้วก็กิ่งต้องแต่งมันเรื่อยๆนะครับ กิ่งที่มันหนักนะครับต้องแต่งออก นะครับ อันนี้ก็คือปัญหาที่เอามาให้ดูนะครับฉะนั้นพยุงไม่เหมาะที่จะปลูกใกล้บ้านนะครับ ไม่ควรปลูกพยุงอยู่ใกล้บ้านนะครับ อันตรายนะครับ สามารถที่จะล้มทับบ้านได้เลยนะครับ เวลาลมมันแรงมานะครับ ต้นประดู่ก็คืออยู่ได้นะครับ ต้นประดู่นะครับ ของผมก็จะเนี่ยแนวนี้ก็จะเป็นสวนไผ่นะครับ ยาวเลยนะครับ เป็นแนวกันลมมาจากในร้อนหน้าร้อนนะครับฝั่งนู้นนะครับ ก็นะครับ มันก็ไม่รอดนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่สนใจจะปลูกนะครับ พยุงต้องปลูกให้ถูกที่ถูกทางนะครับ ต้องดูทิศทางลมต่างๆนะครับ เนาะตอนนี้ก็เป็นโคกหนองนานะครับสามไร่นะครับ กล้วยก็ที่เคยเอามาให้ดูนะครับ กล้วยเยอะแยะมากมายนะครับ ขายได้หลายหมื่นนะครับ กล้วยครับ กล้วยเยอะนะครับ มีแต่ติดเครือนะครับหนู เดินนับได้เลยครับ กล้วยนะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับ อันนี้หนึ่งปีกว่านะครับหนึ่งปีกว่า ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ กล้วย เยอะแยะมากมายติดเกือบทุกต้นครับตอนนี้ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีขาแดง ขาแดงนี่ขายได้หลายหมื่นเหมือนกันนะครับ ปลูกผสมกับกล้วยขาแดงแล้วก็ไม้ป่านะครับ ผสมผสานกันไปแบบนี้นะครับ ก็จะมีสาคูจีนนะครับ สาคูจีนอันนี้เราขายต้นละ ยี่สิบบาทยังไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็มีต้นกล้า นะครับ ต้น อ่ามหาดนะครับ ลูกเต็มเลยครับ เราก็มีขายตอนนี้เราชำไปแล้วครับ เรามีทุกอย่างนะครับ หลากหลายนะครับ ทำเกษตรมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ